สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวสายพันธุ์เมลอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวเมลอนเนาะตัวนี้ก็เป็น ของเพื่อนเกษตรนะผมเนาะที่มีชื่อว่าฮามิกัวนะผมเนาะก็น่าจะเป็นพี่น้องของเมลอนฮามินี่แหละเนาะ ก็คล้ายๆกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาดูลายเขาใกล้ๆชัดๆนะครับผม เนี่ยประมาณนี้ครับผม การนูนของเส้นลายไม่ไม่เยอะครับผม เนาะ ลายจะโตกว่า ฮามี่นิดนึงนิดนิดเดียวจริงๆครับผมฮามี่ลายจะเส้นเล็กกว่านี้นะครับผม อัตราส่วนของลายน่าจะห้าสิบ ห้าสิบครับผมเนาะ ลายเอ่อระหว่างเส้นลายกับผิว background ของเขาเนาะโชว์เส้นลาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นหลัง background อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม ตัวนี้โชว์ลายน่าจะเยอะกว่า ตัวฮามี่ครับผมเนาะ พื้นสี background ข้างในนะครับผมเนาะก็จะเป็นสีเขียว เนาะเป็นจุดๆนะเป็นลายเหมือนลายหินอ่อนนะผมเนาะ ในส่วนของใบของฮามิกัวตัวนี้นะผมก็ถือว่าใหญ่ดีนะผมเนาะ ก็ประมาณนี้กลางใบได้ดีก้านใบค่อนข้างยาวนะครับผมเนาะ ทรงใบใหญ่ครับผมแต่ใบอาจจะไม่ ไม่ไม่ไม่หนามากครับผมเนาะกลางๆลักษณะใบก็จะประมาณนี้ครับผม ของฮามิกัวนะครับ ก็ถือว่าใบแข็งแรงทนทานโรคอะไรก็ใช้ได้เลยนะครับผม ทรงใบใหญ่ดี อ่ะเรามาดูในส่วนของข้อลำต้นของ ฮามิกัวตัวนี้กันนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ผมลำข้ออาจจะไม่ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับผมเนาะเป็นขนาดที่พอดีข้อช่วงข้อถือว่า ก็ยาวเหมือนกันนะผมเนาะไม่ไม่ได้เป็นข้อสั้นนะครับผมเนาะ เนี่ยลักษณะของก้านลำต้นไม่ไม่ถือว่าใหญ่มากเนาะก็ประมาณเนี้ยแต่ทรงใบเขาใหญ่ดีนะผมแต่ก้านลำต้นไม่ ผมปลูกได้ประมาณเนี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ ครับผมตอนนี้เมลอนฮามิกัว ของเพื่อนเกษตรนี่ตอนนี้ก็น่าจะสุกดีระดับหนึ่งแล้วผมเนาะผมคิดว่าถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับผมเนาะก็วันนี้มาตัดเลยดีกว่าครับผมเนาะก็ตัดพอดีไม่ไม่ต้องลากยาวมากแล้วครับผมเนาะโอเควันนี้เรามาตัดกันเลยครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะผมว่าฮามิกัว ลูกนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะผม มาโอเคก็ ถึงเวลาที่เราจะมาผ่าเมลอนฮามิกัวของเพื่อนเกษตรดูกันนะผมก็อย่างแรกดู ลวดลายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะลายเป็นลายเส้นเล็กครับผม เนาะประมาณนี้ผมเนาะเป็นลายเส้นเล็กถี่ๆครับผมแต่ก็ไม่ได้ถี่ถี่ มากนะผมเนาะอัตราส่วนก็น่าจะเป็นห้าสิบ ห้าสิบเนาะโชว์ลายเน็ตห้าสิบพื้นหลังห้าสิบครับผม ลูกนี้ผม ตัดที่ประมาณสี่สิบ เจ็ด ถึงสี่สิบเก้าวันนี่แหละเนาะ น่าจะประมาณเนี้ยบวกลบสองวันนี่แหละครับผมเนาะก็ พอดีไปไว้ข้อต่ำด้วยเนาะ ไว้ข้อ standard หมดเลย ทุกต้นผมเนาะไม่ไม่ได้ไว้ข้อสูงอันนี้ผมปลูกประมาณ น่าจะสักสิบต้นนะผมไว้ข้อ standard หมดทุกต้นนะผมเดี๋ยวได้ลูกไม่ใหญ่สักต้นเลยนะผมเนาะ ก็ประมาณนี้ผมเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ก็ดีเหมือนกันนะดูจากทรงนี้ก็ น่าจะเกินสองโลอยู่แล้วแล้วผม มาดู น้ำหนักของฮามิกัวลูกนี้กันนะผมว่าจะ หนักเท่าไหร่นะครับผม น่าจะ ไม่ถึงสองโลครึ่งครับ เดี๋ยวผมได้สองโลสองครับผมเนาะก็ถือว่าเป็น ฮามิกัวที่ไม่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะแต่ถ้าปลูกฤดูอื่นนะน่าน่าจะโตกว่านี้นะน่าจะใกล้ๆสามโลบวกลบมาแหละเนาะข้อ standard นะผมเนาะ ก็เลยทำให้ได้น้ำหนักเท่านี้ผมหรือว่าเป็น <laughs> อาจจะเป็นที่ฝีมือผม เริ่มตกหรือว่าอะไรก็ก็แล้วแต่ผมนะก็ได้น้ำหนักประมาณนี้ผมเนาะอาจจะเป็นไซส์ที่ไม่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะสำหรับ ไซส์ฮามิกัวครับผ่าเนื้อดูกันดีกว่าผมว่าข้างในของฮามิกัว ของเพื่อนเกษตรเนี่ย จะเป็นไงนะผมเนาะลูกนี้ที่จริงแล้วผมบ่มอาจจะบ่มนานไปนิดนึง บ่มมาประมาณ หกวันละที่จริงแล้ว มันน่าจะเป็นสายกรอบเนาะสายกรอบนี่เราบ่มสัก สองสาม วันก็น่าจะได้ที่ละแต่นี้ บ่มนานไปหน่อยสักหกวันละเนื้อน่าจะไม่ ไม่ได้กรอบอะไรมากครับผมน่าจะซอฟต์ละดูจากฟังเสียงการผ่า ครับผมเดี๋ยว ดูเนื้อกันนะผม ในประมาณนี้โหเนื้อหนาใช้ได้นะผมเนาะ สำหรับฮามิกัวตัวนี้สีเนื้ออาจจะไม่ไม่ได้จัดจ้านมากนะผมแต่เนื้อก็ ถือว่าหนาดีครับผมเดี๋ยวลอง หนาไหมผมอืมใช้ได้ครับผม ตัด เยื่อ ไส้ออกก่อนนะครับผม เนื้อตรงโคนนี่หนามากเฮ้ยมีเหมือนมีกลิ่น โอ้กลิ่นหอมครับผมหอมดีหอมดีใช้ได้เลย อ๋อยังมีความ กรอบเหลืออยู่ครับผมกรอบน่าจะซอฟต์ลงละแต่ถ้าตัดสดนี่น่าจะกรอบดีใช้ได้เลย อืมกลายเป็นกรอบซอฟต์ละไม่ไม่ได้กรอบแบบ กรอบจัด นี่ครับผมเนื้อเขาประมาณนี้ เดี๋ยวลองชิมดูครับผมว่าเป็นไง อ่ะชิ้นนี้ละกัน สีไม่ไม่จัดครับผมสีไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ เดี๋ยวชิมก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ อืมกรอบ อืม อืมยังกรอบอยู่ครับผม เราผ่า เอามีดสับชิ้นเนื้อดู มันจะไม่กรอบไหนลองฟังเสียงนะครับ อืม หวานนะผมหวาน หวานไม่ต่ำกว่าสิบห้าแน่นอน บอกว่า หวานนำครับผม เนื้อชีสไส้เนี่ยหวานมาก ผมว่า น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบห้าครับผม น่าจะสิบห้าพอดี คำแรกที่เข้าปากไปเนี่ย พอกัดปุ๊บ ความหวานมาเลยครับผม ตามด้วย ความกรอบของเนื้อ เสร็จแล้วมีกลิ่นเล็กน้อยผมไม่ไม่ได้มีกลิ่นแรงครับผม กลิ่นหอมอ่อนๆนะผมอ่อนๆนะ โดยรวมแล้วถ้าคนที่ชอบหวานหวานกรอบๆอ่ะก็ น่าจะชอบตัวนี้นะครับผมเนาะ แต่สีก็ไม่ไม่ได้จัดเท่าไหร่เนาะ ครับผมวัดหวานกันผมเอาชิ้น ชิ้นตรงกลางเนาะ ชิ้นนี้แล้วกัน เหมือนเดิมครับผม ชิ้นตรงกลาง พยายามเอากลางๆลูกเนาะ กลางลูกกลางไส้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม ผมขอบีบ น้ำ โอ้โห เดี๋ยวเป็นเนื้อกรอบมันบีบมันแข็ง น้ำมันไม่ค่อย <laughs> หยด ครับผม เดี๋ยวส่องดูแป๊บนึงครับ อ่า เพื่อนๆลองส่องดูนะครับ เห็นไหม ประมาณ สิบ สิบห้าครับผม สิบห้าพอดี ดูในนี้มันสีมันจะเหลื่อมๆหน่อยนะ มันจะเหลื่อมเหมือนเลยสิบห้าแต่ส่องตาจริงมันสิบ สิบห้านะครับผม เนาะ ผ่านดูผ่านกล้องมันมันเลยสิบห้าครับผม แต่เราส่องตาจริงมัน ได้สิบห้าพอดีครับผม เนาะ ก็ถือว่า <coughs> เป็น เมลอนที่ทำความหวานได้ดีละเนาะ ก็ถือว่าอร่อยครับผมเนาะ ก็ไม่ได้เร่งหวานอะไรมาก ก็ให้ความหวานประมาณนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะผมเนาะ เรื่อง ไอ้รสชาติอะไรพวกเนี้ยก็ในสไตล์ฮามิกัวเลยแหละเนาะ ก็เป็นสายกรอบ แต่อันนี้ผมบ่มนานไปนิดนึงครับผมเนาะ พอดีไม่มีเวลาครับผมเนาะ บ่มประมาณ ห้าหก วัน เนาะ เนื้อมันก็จะซอฟต์ๆละ แต่จริงๆแล้วมันมันกรอบอยู่นะ จากจากที่เพื่อนๆฟังเสียงนะครับผม เนาะ น่าจะพอจินตนาการออกถึงความกรอบนะผม ลองฟังอะ เนี่ย เนี่ย ประมาณนี้ผมเนาะ มันกรอบซอฟต์ละ แต่จริงๆถ้าเราตัดสดอะมันอาจจะกรอบ กรอบมากกว่านี้ครับผม ครับผมก็สรุปเลยแล้วกันเนาะสำหรับเมลอนฮามิกัวของเพื่อนเกษตรตัวเนี่ย ก็ ถือว่าเป็นเมลอนที่ถามคุณสมบัติดีไหมก็ถือว่าดีนะ ต้นก็ค่อนข้างแข็งแรงดีอะเนาะ ใครชอบที่สายสายกรอบอะเนาะ ชอบกรอบๆหวานๆเนี่ย ก็ตัวนี้ก็ ตอบโจทย์นะครับผมเนาะ ตอบโจทย์สำหรับคนชอบสายกรอบนะครับผมเนาะ แต่อาจจะไม่ได้กรอบมากนะผม อาจจะเป็นกรอบ น่าจะกรอบพอดีครับผมเนาะ ถ้าตัดสดหลังตัดสดวันสองวันเนี่ยน่าจะเป็นกรอบกรอบพอดี กรอบหวานเนาะ แต่นี้ผมบ่มนานไปนิดนึง สี่ห้าวันมันก็เลยความกรอบมันก็ซอฟต์ลงละ แต่มันก็กรอบอยู่ผมกรอบพอเข็ดฟันนะผมเนาะ ใครชอบกรอบกรอบหวานหวานเนี่ยเนาะ ในสไตล์ฮามิกัวนะก็ตัวนี้ก็ถือว่า โอเคครับผมเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผม โอเคขอบคุณครับ